สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปการเกษตรดีๆทางช่อง Pora Media อีกเช่นเคยครับ คุณผู้ชมครับ หลายๆท่านที่กำลังคิดจะปลูกทุเรียนนะครับ เวลาไปซื้อต้นกล้า ก็มักจะมีคำถามว่าจะเลือกต้นกล้าที่เป็นกิ่งข้างหรือกิ่งกระโดงดีนะครับ ซึ่งเป็นคำถามที่มีคำตอบค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมจึงได้รวบรวมข้อดี แล้วก็สรุปเป็นเหตุผลหลักๆ 3 ข้อนะครับ ที่พี่น้องเกษตรกรใช้ในการเลือกต้นกล้าทุเรียนมาให้ดูกันแบบง่ายๆครับ เริ่มด้วย 3 เหตุผลหลักที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรเลือกปลูกทุเรียนกิ่งข้าง เพราะอะไรมาดูกันครับ ข้อแรกนะครับ ต้นกล้าราคาถูก ราคาต้นกล้าทุเรียนนะครับ โดยส่วนใหญ่กิ่งกระโดงก็จะมีราคาสูงกว่ากิ่งข้าง 2-3 เท่านะครับ ดังนั้นนะครับ การเลือกใช้กิ่งข้าง จึงสามารถที่จะประหยัดต้นทุนนะครับ ในการปลูกทุเรียนไปได้ค่อนข้างมากนะครับ โดยเฉพาะในกรณีที่ต้องใช้ต้นกล้าจำนวนมากนะครับ แล้วก็ดูเหมือนข้อนี้นะครับ แทบจะเป็นเหตุผลหลักในการเลือกกิ่งข้างเลยครับ ข้อที่2นะครับ ออกดอกติดผลเร็ว อันที่จริงแล้วนะครับ ข้อนี้ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับว่ากิ่งข้างเร็วกว่าจริงหรือไม่นะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ฟังมานะครับ ก็โน้มเอียงมาทางกิ่งข้างออกผลเร็วกว่านะครับ ทั้งนี้ในความเห็นส่วนตัวนะครับ ก็คิดว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับ อันเนื่องจากว่าทุเรียนกิ่งข้างนะครับ ตอนที่มันเล็กๆนะครับ ก็จะมีกิ่งค่อนข้างน้อยกว่าต้นที่ปลูกด้วยกิ่งกระโดงนะครับ ดังนั้นกิ่งที่อยู่ด้านล่างๆนะครับ จึงมักจะมีขนาดที่โตกว่ากิ่งของต้นกระโดงนะครับ จึงทำให้สามารถที่จะสะสมอาหารได้มากนะครับ แล้วก็ส่งผลให้ออกลูกได้เร็วกว่าครับ ข้อที่3นะครับ เปอร์เซ็นต์การติดผลสูง โดยเฉพาะการปล่อยผสมเกสรตามธรรมชาตินะครับ โดยไม่ต้องปัดดอก ข้อนี้นะครับสามารถที่จะลดภาระและก็ต้นทุนในการจัดการของพี่น้องเกษตรกรไปได้มากเลยทีเดียวนะครับ ครับ ต่อมามาดูในส่วนของกิ่งกระโดงบ้างนะครับ 3 เหตุผลหลักนะครับที่พี่น้องเกษตรกรเลือกปลูกทุเรียนด้วยกิ่งกระโดงนะครับ ก็มีดังนี้ครับ ข้อที่1นะครับ โตเร็ว เนื่องจากต้นทุเรียนกิ่งกระโดงนะครับ จะมีลักษณะของยอดที่ตั้งตรงนะครับ เมื่อนำไปปลูกใหม่ๆ ก็จะสามารถเดินยอดได้ค่อนข้างเร็ว แล้วก็ส่งผลให้มีการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างรวดเร็วกว่าต้นกิ่งข้างนะครับ โดยเฉพาะในปีแรกๆนะครับ ของการปลูก ก็จะมีความแตกต่างค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ ข้อที่2นะครับ ทรงพุ่มสวย เนื่องจากต้นกล้ากิ่งกระโดง จะมีกิ่งรอบทิศทางนะครับ แล้วก็จะมีการแตกกิ่งใหม่ เวียนเป็นทรงพุ่มที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ ดูแล้วน่าชื่นใจ แล้วก็มีหลายท่านบอกว่านะครับ การตัดแต่งกิ่งก็ยังสามารถทำได้ง่ายกว่าอีกด้วยครับ ข้อที่3นะครับ ติดผลดก เมื่อต้นโตเต็มที่แล้วนะครับ หากได้รับการช่วยผสมเกสรที่ดี ก็จะติดผลค่อนข้างดก ซึ่งเชื่อว่าข้อดีข้อนี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่น่าจะอยากได้ ถึงแม้ราคาต้นพันธุ์จะราคาสูงกว่าก็ยอมซื้อนะครับ ครับ จากเหตุผลทั้งหมดที่กล่าวมา ก็หวังว่าคงจะทำให้ท่านที่กำลังตัดสินใจว่าจะปลูกทุเรียนกิ่งข้าง หรือกิ่งกระโดงดีนะครับ สามารถที่จะนำข้อดีเหล่านี้นะครับมาประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ